นิยายวายเรื่อง Sky After Rain ฟ้าหลังฝนคือคนของใจ ประพันธ์โดย Y-wizard
รักบนสายรุ้งที่สวยงามมีสีสันสดใสหลังฝนพรำ
สามปีก่อนผมคือไอ้เด็กแว่นหน้าสิวที่พี่สายผลักไสไล่ส่งด้วยความรังเกียจ
ทุกครั้งที่ได้มองตาเธอ
แต่วันนี้ผมคือ
ใจฉันก็รู้สึกหลงใหล
เรน New Gen
ในความงาม
เฟรชชี่หน้าใสที่ใครเห็นเป็นต้องเหลียว ตอนที่หนึ่ง ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น คำคมเชยๆที่ผมเคยได้ยินมาตั้งแต่สมัยประถมแต่วันนี้ผมเพิ่งจะเข้าใจความหมายของมันอย่างลึกซึ้ง ก็แง่ละถ้าความพยายามของผมมันไม่ได้มาในรูปแบบของการอ่านหนังสือสอบ แต่มาในรูปแบบของเงินจำนวนมหาศาลที่ป๋าเพิ่งโอนมาให้สดๆร้อนๆเพื่อเป้าหมายเดียว คือการได้มาอยู่คอนโดสุดหรูที่แพงหูชีแห่งนี้ ห้อง แปดร้อยสอง อยู่ติดกับห้อง แปดร้อยหนึ่ง สินะ ผมพึมพำกับตัวเองขณะยืนหมุนคีย์การ์ดเล่นอยู่ที่หน้าลิฟต์หัวใจ เต้นรัวเหมือนกำลังจะไปรบก็รบจริงๆนั่นแหละรบกับศัตรูหัวใจที่ผมแค้นฝังหุ่นมาตลอดสามปี ผมชื่อเรนครับเฟรชชี่ปีหนึ่ง คณะวิศวกรรมศาสตร์สดๆซิงๆแต่บอกไว้ก่อนนะว่า ผมไม่ใช่เด็ก ติ๋มๆใส่แว่นหนาแต่หน้าสิวกระกรังเหมือนเมื่อก่อนแล้ว โอเคยอมรับก็ได้ว่านั่นมันอดีตอันขมขื่นของผมเอง ตอนนี้ผมคือเรนคนใหม่ New Gen ที่ผ่านการเจียระไนจากคลินิกความงามระดับท็อปมาจนใสปิ๊งชนิดที่ว่าแมวมองยังต้องเหลียวหลังมาขอเบอร์ แต่เป้าหมายของผมไม่ใช่การเป็นดาราหรอกครับเป้าหมายของผมมีแค่อย่างเดียวคือผู้ชายที่อยู่ห้อง แปดร้อยหนึ่ง คนนั้น พี่สายฟ้า ลงทุนซื้อคอนโดราคาเหยียบแปดหลัก เพื่อมาอยู่ข้างห้องผู้ชายที่เคยหักอกตัวเองฟังดูบ้าใช่ไหมครับ แต่สำหรับผมมันคือการลงทุนที่คุ้มค่าเพื่อแผนการแก้แค้นที่หอมหวานที่สุด ผมจะทำให้เขาตกหลุมรักผมจนโงหัวไม่ขึ้นแล้ว จากนั้นผมก็จะสลัดเขาทิ้งให้เจ็บเจียนตายเหมือนที่เขาเคยทำกับผม ติง เสียงสัญญาณลิฟต์ดังขึ้นปลุกผมจากภวังค์ความคิดชั่วร้ายประตูลิฟต์ค่อยๆเลื่อนเปิดออกและวินาทีนั้นโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน ร่างสูงเกือบสองเมตรในชุดนักศึกษาหลุดลุ่ยเล็กน้อยกางเกงยืนสีซีดขาดเข่าที่ดูเซ่อแต่โคตรเท่ ผิวสีแทนที่ดูสุขภาพดีตัดกับเสื้อช็อปสีเลือดหมูที่พาดอยู่บนบ่าใบหน้าคมคายที่ผมจำได้แม่นยำทุกองศา แม้จะไม่ได้เห็นมาสามปีแต่ความหล่อระดับเทพบุตรทำลายล้างนั่นยังเหมือนเดิมไม่สิหล่อกว่าเดิมด้วยซ้ำ พี่สายฟ้าเดินออกมาจากลิฟต์ก้มหน้าดูมือถืออยู่ เอาละไอ้เรน ถึงเวลาเริ่มแผนการเอ ผมสูดหายใจเข้าลึกๆเรียกวิญญาณนักแสดงรางวัลออสการ์เข้าสิงร่างกับจังหวะที่พี่เขาเดินผ่านหน้า หนึ่งสองสาม เฮ้ย ผมแกล้งสะดุดขาตัวเองที่ซ้อมมาแล้วร้อยรอบหน้ากระจกเซถลาเข้าไปหาแผงอกกว้างตรงหน้าอย่างจงใจ กะว่าจะให้เป็นฉากในตำนานแบบที่พระเอกต้องรีบเข้ามารับนายเอกไว้แล้วเราก็สบตากันปิ๊งปิ๊ง ตุ๊บ โอ๊ะ ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากร่างของผมชนเข้ากับอกแข็งๆของเขาเต็มรักกลิ่นน้ำหอมผู้ชายจางๆผสมกลิ่นบุหรี่อ่อนๆลอยมาแต่จมูก มันเป็นกลิ่นที่ทำเอาขาผมอ่อนยวบหยาบของจริงไม่ใช่แค่การแสดง พี่สายฟ้าหยุดชะงักมือใหญ่ข้างหนึ่งคว้าต้นแขนผมไว้ได้ทันก่อนที่ผมจะลงไปจูบพื้น เขาเงยหน้าขึ้นจากมือถือคิ้วเข้มขมวดเข้าหากันเล็กน้อยดวงตาคมกริบคู่นั้นมองมาที่ผมด้วยความงุนงง เป็นไรไหมเสียงทุ้มต่ำเอ่ยถามเสียงที่ผมไม่ได้ยินมานานแต่ยังจำได้ขึ้นใจ ผมรีบผลักตัวออกมาจัดเสื้อผ้าหน้าผมให้เข้าที่พยายามปั้นหน้านิ่งที่สุด ทั้งที่ข้างในใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมาเต้นระบำข้างนอก มาไม่เป็นไรครับขอโทษทีครับผมซุ่มซ่ามไปหน่อย ผมตอบกลับไปพยายามโปรยยิ้มหวานหยดที่ซ้อมมาอย่างดียิ้ม ที่คิดว่าใครเห็นก็ต้องใจละลาย แต่ผิดคาด พี่สายฟ้าแค่มองหน้าผมผ่านๆเหมือนมองอากาศธาตุแล้วพยักหน้ารับแกนแกนอือไม่เป็นไรก็ดีแล้ว พูดจบเขาก็เบี่ยงตัวหลบผมแล้วเดินดุ่มๆไปทางประตูทางออกทันทีทิ้ง ให้ผมยืนค้างเติ่งอยู่หน้าลิฟต์กับรอยยิ้มเก้อๆที่ค่อยๆหุบลง เดี๋ยวดิเฮ้ยแค่นี้อะนะไม่ถามชื่อหน่อยหรือไม่จำหน้ากันหน่อยหรือวะ ความรู้สึกหน้าแตกหมอไม่รับเย็บแล่นพล่านไปทั่วหน้า นี่ผมอุตส่าห์มัวหน้าใหม่จนจำเขาเดิมไม่ได้หล่อขนาดนี้น่ารักขนาดนี้พี่แกมองผ่านเหมือนผมเป็นเสาต้นหนึ่งนี่นะ ไม่ได้การแผนเอล้มเหลวต้องงัดลูกตื้อออกมาใช้ เดี๋ยวครับพี่ผมตะโกนเรียกแล้วรีบวิ่งเหยาะๆตามหลังไป พี่สายฟ้าหยุดเดินหันกลับมามองด้วยสายตาติดรำคาญนิดๆอะไรอีก ผมสูดหายใจเข้าลึกๆอีกครั้งปั้นหน้ายิ้มสู้ตายเดินเข้าไปยืนประจันหน้าเขาแล้วยื่นมือออกไปแนะนำตัวอย่างเป็นทางการ ผมชื่อเรนนะครับเพิ่งย้ายมาอยู่ห้องแปดร้อยสองข้างๆห้องพี่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ พี่สายฟ้าหลุบตามองมือที่ยื่นไปค้างเก้อของผมก่อนจะเลื่อนสายตาขึ้นมาสบตาผมอีกครั้งแววตาของเขาอ่านยากมันนิ่งเรียบเฉยจนผมเริ่มหวั่นใจ อ๋ออืม เขาตอบรับแค่นั้นสั้นๆห้วนๆไม่มีแนะนำตัวกลับไม่มีการจับมือตอบ แค่นี้นะรีบ แล้วเขาก็หันหลังเดินจากไปทิ้งผมให้ยืนเอ่ออยู่กลางล็อบบี้คอนโดพร้อมกับมือที่ยังยื่นค้างอยู่ในอากาศ ผมได้แต่ตะโกนในใจ ไอพี่บ้าเอ๋ยคอยดูเธอหยิ่งได้หยิ่งไปวันนี้จำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่วันหน้าพี่จะต้องจำให้เรนคนนี้ได้ขึ้นใจคอยดู ผมสะบัดหน้าเดินกลับเข้าลิฟต์ด้วยความหงุดหงิดแผนแรก อาจจะแป๊กแต่สงครามมันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นแหละครับพี่สายฟ้า วันต่อมา ร้อนร้อนจนผิวแทบไม่ร้อนเหมือนซ้อมตกนรก ผมบ่นงึมงำในใจพลางหยิบผ้าเช็ดหน้าไหมพรมราคาแพงระยับขึ้นมาซับเหงื่อตามไรผมเบาๆอย่างระมัดระวัง กลัวว่ารองพื้นสูตรกันน้ำกันเหงื่อที่โบกมาจะหลุดร่อนวันนี้เป็นวันแรกของการเข้าคณะวิศวะ บรรยากาศกิจกรรมรับน้องใหม่เต็มไปด้วยเสียงกลองเสียงตะโกนว่าของรุ่นพี่และกลิ่นเหงื่อของผู้ชายกว่าร้อยชีวิตที่อบอวลอยู่ในลานเกียร์ ให้ตายสิคุณหนูเรนคนนี้ไม่ชินกับอะไรแบบนี้เลยจริงๆนะครับ ถ้าไม่ใช่เพราะภารกิจพิชิตใจ แล้วค่อยเททิ้ง ไอพี่สายฟ้าผมคงหนีกลับไปนอนตากแอร์ช่ำๆที่คอนโดแล้ว น้องคนนั้นน่าน้องผู้ชายผิวขาวๆที่ยืนอยู่ตรงแถวสาม เสียงตะโกนผ่านโทรโข่งดังลั่นจนผมสะดุ้งผมหันซ้ายหันขวาผิวขาวแถวสาม เออเหมือนจะมีแค่ผมคนเดียวนะที่ขาวออร่าพุ่งขนาดนี้ ไม่ได้หลงตัวเองนะครับแต่มันคือความจริงที่เจ็บปวดของคนดูแลตัวเองมาดี ครับผมเหรอครับ ผมชี้หน้าตัวเองปั้นหน้าซื่อตาใสส่งยิ้มหวานเจี๊ยบไปให้พี่สตาฟที่ยืนอยู่บนสแตน ใช่น้องนั่นแหละลุกขึ้นมาหาพี่หน่อยเร็ว ผมถอนหายใจเบาๆแบบไม่มีใครเห็นก่อนจะลุกเดินออกไปหน้าแถวสายตาของเพื่อนร่วมรุ่นนับร้อยคู่จับจ้องมาที่ผมเสียงซุบซิบดังหึ่มๆโหโคตรน่ารักเลยว่า ผิวดีชิบหายลูกคุณหนูชัวร์ หน้าหวานกว่าดาวคณะบริหารอีกมั้งนั่น ฮึฮึชมกันเข้าไปครับยิ่งพวกคุณชมแผนการสร้างตัวตนใหม่ของผมก็ยิ่งสมบูรณ์แบบ น้องชื่ออะไรครับพี่หัวหน้ารีเดอร์ยื่นไมค์มาให้ ชื่อเรนครับผมตอบเสียงนุ่มทิ้งหางเสียงให้อ่อนหวานที่สุด น้องเรนพี่ขอไม่อ้อมค้อมนะ คณะเรากำลังขาดคน หน้าตาผิวพรรณเรานี่มันฟ้าประทานมาชัดๆพี่ขอทาบทามเราเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของคณะวิศวะปีนี้ครับ เชียร์ลีดเดอร์ ผมแทบจะหลุดขำพรืดออกมาในใจให้ผมเนี่ยนะไปยืนเต้นแรงเต้นกาตากแดดตัวดำร้องตะโกนแหกปากจนคอแตก เออคือผมผมแซงทำหน้าลำบากใจบีบมือตัวเองแน่นเหมือนคนขี้อาย ผมไม่ค่อยถนัดเรื่องใช้แรงเท่าไหร่นะครับ อีกอย่างผมกลัวทำได้ไม่ดี ความจริงคือขี้เกียจครับและไม่อยากดำด้วยจบนะ โทษน้องเรนช่วยคณะหน่อยนะปีนี้เราขาดคนจริงๆนะนะถือว่าพี่ขอ พี่สตาฟอีกคนรีบวิ่งเข้ามาเสริมทัพเป็นลีดวิศวะสิทธิพิเศษเยอะนะน้องได้เสื้อช็อป free ได้คะแนนกิจกรรมเต็มแล้วก็ได้สิทธิ์เป็นทีมเชียร์ติดขอบสนามให้นักฟุตบอลคณะเราด้วยนะ กึก สมองของผมประมวลผลคำว่านักฟุตบอลอย่างรวดเร็วปานสายฟ้าแลบ นักฟุตบอลหมายถึงทีมที่พี่สายฟ้าเป็นกัปตันเหรอครับ ผมถามออกไปพยายามคุมเสียงไม่ให้สั่นด้วยความตื่นเต้น ใช่ครับนั่นแหละ บิงโก ดวงตาของผมเป็นประกายวาบขึ้นมาทันทีแผนการในหัวผุดขึ้นมาเป็นฉากๆนี่มันไม่ใช่แค่หน้าที่เชียร์ลีดเดอร์แล้วครับนี่มันคือบัตรผ่าน วี ไอ พี สู่ตัวพี่สายฟ้าชัดๆลองนึกภาพผมในชุดลีดเดอร์สุดเท่ หรือน่ารักดีนัก ซ้อมรีดที่ข้างสนามไป ส่งยิ้มหวานหยดให้พี่เขาไปหึ่งๆมีหรือที่ผู้ชายร้อยทั้งร้อยจะไม่หวั่นไหว ถ้าถ้าพี่พี่ไว้ใจผมขนาดนั้น ผมช้อนตามองพี่หัวหน้าลีดเดอร์อย่างอ้อนๆผมจะพยายามทำให้เต็มที่ครับ ผมตกลงเป็นลีดครับ เสร็จโจรครับพี่สายฟ้างานนี้พี่หนีผมไม่พ้นแน่ หลังจากตกลงขายวิญญาณให้กองเชียร์ผมก็ถูกพาตัวแยกออกมาที่โซนซ้อมของเชียร์ลีดเดอร์ บรรยากาศตรงนี้ดูผ่อนคลายกว่าตรงลานรวมนิดหน่อยอย่างน้อยก็ร่มกว่า เฮ้ นายมาเป็นรีดใช่ปะชื่ออะไรเหรอ เสียงทักทายดังแวดแวดมาแต่ไกลผมหันไปเจอกับผู้ชายตัวเล็กไม่สิเรียกว่าไซส์พกพาดีกว่า หน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มเหมือนตุ๊กตาจีนผิวขาวจัดแต่ท่าทางดูลุกลี้ลุกลนเหมือนคนไฮเปอร์ตลอดเวลา ใช่ครับเราชื่อเรนผมยิ้มตอบตามมารยาท เราชื่อวานนะยินดีที่ได้รู้จักอีกฝ่ายตบไหล่ผมดังป้าบมือหนักชะมัด ดีใจชิบเป๋งที่มีผู้ชายมาเพิ่มอีกคน นึกว่าจะต้องโดนพวกชะนีในทีมรุมถึงตายซะแล้ว วานพูดเร็วมากปากขยับยุกยิกตลอดเวลาแถมสายตายังดูสแกนผมตั้งแต่หัวจรดเท้า โหเสื้อผ้าแบรนด์เนมทั้งตัวเลยนี่หว่านาฬิกานั่นเพอร์ทิกฟิลิปรุ่นล่าสุดปะวะเชี่ยรวยนี่หว่า วานทำตาโตเท่าไข่ห่าน เออคือเราไม่ได้จะกอบแกกินนะแค่ตื่นเต้นเฉยๆแบบว่าเพื่อนรวยมันดีต่อใจเผื่อวันไหนลืมกระเป๋าตังจะได้ขอยืมสักยี่สิบ ผมหลุดหัวเราะออกมาจริงๆกับความตรงไปตรงมาและความงกที่ปิดไม่มิด ของเพื่อนใหม่คนนี้ดูท่าทางวานจะเป็นคนจริงใจไม่เสแสร้งและน่าจะใช้งานได้ง่าย ยินดีที่ได้รู้จักนะวานผมยิ้มกว้างขึ้นเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาหรอก ถ้าวานช่วยเราเรื่องซ้อมหรือเรื่องอื่นๆเราเลี้ยงข้าววานได้สบายมาก จริงดิวานตาเป็นประกายวิบวับโอเคดีนนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป นายคือเพื่อนรักที่สุดของวานเลยเรน ใครมาแกล้งนายบอกเรา เดี๋ยวเราด่าเปิง ผมมองเพื่อนใหม่คนแรกในรั้วมหาลัยแล้วก็ลอบยิ้มมุมปาก ได้เพื่อนสนิทมาหนึ่งอัตราแถมได้โอกาสเข้าหาพี่สายฟ้าแบบเนียนๆวันต่อมา เฮ้อ ผมถอนหายใจเป็นรอบที่ร้อยแปดของวันท่ามกลางเสียงจอแจของโรงอาหาร คณะวิศวะที่ดังเหมือนมีใครเอารังแตนมาปล่อย ข้าวราดแกงตรงหน้าพร่องไปได้แค่สองสามคำรสชาติมันก็โอเคนะครับแต่ตอนนี้ต่อให้เอาระดับมิชลินสตาร์มาเสิร์ฟผมก็คงกินไม่ลง ในหัวสมองของผมตอนนี้มีแต่เรื่องของ ไอ้พี่สายฟ้าวงเวียนอยู่เต็มไปหมด ทำยังไงดีว่าทำยังไงถึงจะรุกฆาตพี่มันได้เร็วๆผมเท้าคางมองแก้วน้ำแดงโซดาอย่างไร้จุดหมายแผนการเป็นเชียร์ลีดเดอร์เพื่อเข้าใกล้นักฟุตบอลน่ามันก็ดีอยู่หรอก แต่มันช้าไป ผมต้องการอะไรที่มันเห็นผลทันตาเห็นต้องการให้พี่สายฟ้าหันมามองผมสนใจผมและตกหลุมรักผมจนโงหัวไม่ขึ้นเดี๋ยวนี้ เป็นอะไรของแกวะเรนทำหน้าเหมือนคนปวดขี้แต่ห้องน้ำเต็ม เสียงแวดแวดของเพื่อนสนิทคนใหม่ดังขึ้นขัดจังหวะความคิดผมหันไปมองวานที่กำลังโซ้ยก๋วยเตี๋ยวต้มยำอย่างอร็ดอร่อยชนิดที่ไม่กลัวน้ำซุปกระเด็นใส่เสื้อนักศึกษา ปากเสียนะมึง กูแค่กำลังใช้ความคิดผมตอบเสียงในพอเริ่มสนิทกันมากขึ้นพวกเราก็ขึ้นมึงขึ้นกูกันเป็นเรื่องปกติ คิดอะไรน่าเครียดขนาดนี้เรื่องพี่สายฟ้าละสิ วานวางตะเกียบลงแล้วจ้องหน้าผมอย่างจับผิดนี่แกใจร้อนอยากจะเคลมพี่เขาขนาดนั้นเลยเหรอ บ้าใครจะไปอยากเคลมผมรีบปฏิเสธแม้ในใจจะคิดว่าก็เออสิ กูแค่อยากเริ่มแผนการเร็วๆอยากให้พี่เขาสนใจกูบ้าง ก็เราอุตส่าห์ลงทุนมาเป็นลีดก็เพื่อเขานะ วานกรอกตาทำหน้าเอื่อมระอาก่อนจะดูดน้ำเก๊กฮวยเสียงดังจวบ โธ่เอ้ยคุณหนูเรนผู้อ่อนต่อโลกวานส่ายหน้าไปมาเหมือนผมเป็นเด็กน้อย อยากให้ผู้ชายสนใจ มันจะไปยากอะไรแกผู้ชายร้อยทั้งร้อยแพ้ความใส่ใจทั้งนั้นแหละ ความใส่ใจผมทวนคำ ใช่ ลองเริ่มจากอะไรง่ายๆสิวานโน้มตัวข้ามโต๊ะมากระซิบ ทำท่าเหมือนกูรูผู้เชี่ยวชาญด้านความรัก ทั้งที่วันๆเห็นเอาแต่กินกับคิดหางานพิเศษ ทำเพื่อหารายได้เสริม ซื้อขนมไปให้สิหรือไม่ก็ของที่เขาชอบกินข้าวเสร็จก็เอาไปให้ตอนซ้อมบอล อ้างว่าเป็นน้ำใจรุ่นน้องห่วงใยสุขภาพบลาบลารับรองเสร็จทุกราย คำพูดของวานเหมือนแสงสว่างที่ส่องวาบเข้ามาในหัวผม ของที่ชอบขนมที่ชอบ ภาพความทรงจำเมื่อสามปีก่อนผุดขึ้นมาในหัวทันทีภาพเด็กผู้ชายตัวสูงผิวแทนที่ชอบแอบไปนั่งกินขนมอยู่หลังโรงยิม ขนมอย่างเดียวที่พี่สายฟ้าชอบกินจนติดงอมแงมและผมก็มักจะแอบซื้อไปวางไว้ให้เขาเสมอ ช็อกโกแลตสีขาว ใช่แล้วพี่สายฟ้าชอบกินไวท์ช็อกโกแลต วานผมร้องเสียงดังจนโต๊ะข้างๆหันมามองแต่ผมไม่สนแล้วครับนาทีนี้ดีใจจนเนื้อเต้น มึงมันอัจฉริยะขอบใจมากนะเว้ย ผมกระโจนเข้าไปกอดคอวานหมับเข้าให้กอดแน่นจนเพื่อนตัวเล็กหน้าเขียว โอ้ยยอยไอเรนปล่อยกัวเตี๋ยวจะพุ่งออกทางจมูกแล้วโว้ย ผมรีบคลายอ้อมกอดหัวเราะแห่ๆโทษทีที่กูดีใจไปหน่อยนั้น กูขอตัวไปซื้อของแป๊บนะ เออเออรีบไปเถอะพ่อคนคลั่งรักวานบ่นอุบอิบพลางจัดเสื้อผ้าให้เข้าที่ซื้อมาเผื่อกูด้วยหลักค่าที่ปรึกษา ได้เลยเพื่อนรัก ผมลุกจากโต๊ะแล้วรีบวิ่งตรงดิ่งไปยังมินิมาร์ทใต้อาคารเรียนทันทีหัวใจเต้นแรงตึกตักด้วยความตื่นเต้น ไม่ใช่แค่เพราะจะได้เริ่มแผนการจีบแต่เพราะผมรู้ความลับของพี่สายฟ้าที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้ ภาพลักษณ์ภายนอกที่ดูเถื่อนๆดิบๆเป็นนักบอลสายลุย ใครจะไปคิดว่าจริงๆแล้วพี่สายฟ้าชอบของหวานโดยเฉพาะช็อกโกแลตสีขาวหวานเจี๊ยบแบบนั้น ผมเดินไปหยุดที่หน้าชั้นวางขนมกวาดสายตามองหาเป้าหมาย นั่นไง ไวท์ช็อกโกแลตยี่ห้อโปรดของพี่เขา ผมหยิบมันขึ้นมาดูรอยยิ้มไร้กาจปรากฏขึ้นบนมุมปาก เสร็จแน่พี่สายฟ้า ผมหยิบขนมมาสองสามแท่งเดินไปจ่ายเงินด้วยความมั่นใจเปี่ยมล้นวันนี้แหละเรนคนใหม่ จะรุกฆาตพี่สายฟ้า ผมเดินกำถุงขนมมินิมาร์ทในมือแน่นจนเหงื่อซึมยืนทำใจอยู่หน้าห้องพี่สายฟ้าได้ห้านาทีแล้วครับ และแล้วคนที่ผมรออยู่ก็กลับมาถึงคอนโดในชุดนักบอลเปียกเหงื่อ เอาว่าไอเรนด้านได้ไออดท่องไว้เพื่อชัยชนะ ผมสูดลมหายใจเข้าลึกๆปรับสีหน้าจากไอเด็กเจ้าเล่ห์ให้กลายเป็นน้องเรนผู้น่ารัก และสำนึกผิด แล้วค่อยๆก้าวเท้าเดินตรงเข้าไปหาเป้าหมาย พี่สายฟ้าครับ เสียงเรียกของผมทำให้วงสนทนาชะงักพี่สายฟ้าหันมามอง ใบหน้าหล่อคมคายนั้นเรียบตึงเหมือนไปโกรธใครมาสิบชาติสายตาดุดุคู่นั้นกวาดมองผมหัวจรดเท้าจนผมแอบขนลุกซู่ มีอะไรน้ำเสียงห้วนจัดสั้นๆตามสไตล์ เออคือผมแซงทำท่าอึกอักบีบมือตัวเองเบาๆเหมือนเด็กขี้อาย ผมซื้อขนมมาฝากครับ ผมยื่นช็อกโกแลตสีขาวแท่งโปรดของเขาออกไปตรงหน้ามือไม้สั่นนิดๆ อันนี้สั่นจริงครับบ้าเอ๋ย เจอหน้าหล่อๆของพี่เขาที่ไรใจสั่นทุกที ถือเป็นการไถ่โทษเรื่องที่ผมเดินซุ่มซ่ามชนพี่ในลิฟต์วันนั้นพี่รับไว้หน่อยนะครับ พี่สายฟ้าหลุบตามองช็อกโกแลตในมือผมนิ่งเงียบไปจนน่าใจหาย วินาทีนั้นผมเห็นแววตาของเขาวูบไหวไปชั่วขณะคิ้วเข้มข้นขมวดเข้าหากันแน่นเหมือนกำลังใช้ความคิดอย่างหนัก เขาจ้องมองช็อกโกแลตแท่งนั้นสลับกับหน้าผมราวกับกำลังจับผิดอะไรบางอย่าง ซวยแล้วหรือพี่มันจะจำได้วะ ในอดีตเด็กชายเรวัตคนนั้นก็ชอบเอาช็อกโกแลตสีขาวไปแอบวางไว้ให้เขาแบบนี้แปะๆแต่แล้วแววตาสงสัยนั้นก็เลือนหายไปกลับกลายเป็นความเย็นชาที่เย็นเยือกยิ่งกว่าน้ำแข็งขั้วโลก ทีหลังไม่ต้อง เสียงแข็งกร้าวสวนกลับมาทันทีเล่นเอาผมหน้าชาเหมือนโดนตบ คัดครับ กูบอกว่าทีหลังไม่ต้องเสยซื้อมาไม่ได้อยากกิน ประโยคเจ็บแสบกระแทกหน้าผมจังๆแต่ที่เจ็บกว่าคือสายตาที่เขามองมา สายตาที่เต็มไปด้วยความรังเกียจและรำคาญเหมือนผมเป็นตัวเชื้อโรคที่เขาอยากจะกำจัดให้พ้นทาง แล้วก็ฟังไว้นะไอ้หนู พี่สายฟ้าขยับตัวเข้ามาใกล้ร่างสูงใหญ่คุกคามจนผมต้องถอยหลังหนี กูไม่รู้ว่ามึงพยายามจะทำอะไรหรือใครส่งมึงมา แต่กูไม่ชอบผู้ชายกูไม่นิยมไม้ป่าเดียวกันและเกลียดพวกตุ๊ดที่ชอบมาวแวที่สุด เปรี้ยง เหมือนมีฟ้าผ่าลงมากลางกระบาลความทรงจำเมื่อสามปีก่อนไหลย้อนกลับมาทับซ้อนกับภาพตรงหน้าอย่างจัง คำพูดปฏิเสธที่ไร้เยื่อใยแววตาเหยียดหยามมันเหมือนเดิมเปียบไม่มีผิดเพี้ยน เลิกยุ่งกับกูแล้วไสหัวไปไกลๆอย่ามาอ่อยกูอีกรำคาญ พี่สายฟ้าปัดมือผมที่ถือขนมอยู่อย่างแรงจนช็อกโกแลตแท่งนั้นร่วงหล่นลงไปกองกับพื้นหญ้าก่อนจะหันหลังเดินกลับเข้าสนามไปโดยไม่หันมามองอีกเลย ทิ้งให้ผมยืนตัวแข็งทื่ออยู่ตรงนั้น ท่ามกลางสายตาของเพื่อนนักบอลคนอื่นๆที่มองมาอย่างสมเพชผมนิ่งอึ้งความเจ็บปวดจากแผลเก่าที่ถูกกรีดซ้ำลงไปที่เดิม เกลียดหรือรังเกียจมากใช่ไหม ผมก้มลงมองช็อกโกแลตที่เปื้อนดินบนพื้นหยดน้ำใสๆเอ่อคลอขึ้นมาที่ขอบตาโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะเสียใจที่จีบไม่ติดแต่เสียใจที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปี ไม่ว่าผมจะเปลี่ยนตัวเองไปมากแค่ไหนในสายตาของสายฟ้า ผมก็ยังเป็นแค่สิ่งที่น่ารังเกียจสำหรับเขาอยู่ดี ผมไม่รู้ว่าตัวเองเดินกลับเข้ามาในห้องนอนตอนไหนรู้ตัวอีกทีผมนั่งกอดเข่าอยู่บนเตียงนอนขนาดคิงไซส์ในห้องคอนโดหรูที่ผมภูมิใจนักหนา ภาพเหตุการณ์หน้าห้องเมื่อครู่ยังคงฉายว่าน้อมไปซ้ำมาในหัวเหมือนหนังม้วนเดิมที่ไม่มีวันจบ กูไม่ชอบผู้ชาย กูไม่นิยมไม้ป่าเดียวกันและเกลียดพวกตุ๊ดที่ชอบมาวแวที่สุด ประโยคนั้นทำร้ายความรู้สึกเขาอีกครั้งเหมือนเมื่อเมื่อสามปีก่อน ภาพเด็กชายเรวัตตัวอ้วนใส่แว่นหนาแต่สิวเครเต็มหน้ากำลังยืนตัวสั่น เท้ายื่นดอกกุหลาบสีขาวช่อโตให้พี่สายฟ้าในวันวาเลนไทน์ สายตาของพี่เขาในตอนนั้นกับสายตาของพี่เขาในวันนี้มันเป็นสายตาเดียวกัน สายตาแห่งความรังเกียจ ไปส่องกระจกดูตัวเองก่อนไหม ไอ้น้องค่อยมาบอกรัก ไอ้สายฟ้าฮ่าฮ่าเสียงหัวเราะเยาะของเพื่อนๆพี่สายฟ้าในวันนั้นยังดังก้องอยู่ในหูความเจ็บปวดที่ผมพยายามลืมมันหวนกลับขึ้นมาอีกครั้ง คิดว่าหล่อแล้วจะทำร้ายจิตใจใครก็ได้งั้นเหรือวะ ผมตะโกนลั่นห้องพร้อมขว้างหมอนใบใหญ่ กระแทกผนังความน้อยเนื้อต่ำใจแปรเปลี่ยนเป็นพลังด้านมืด ผมไม่ได้กลับมาที่นี่เพื่อมาร้องไห้ขี้มูกโป่งให้พี่มันสมเพชรอีกแล้วผมมาเพื่อเอาคืน มือของผมคว้าโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรหาที่ปรึกษาเบอร์หนึ่งทันที ฮัลโหลว่าไงมึงแผนช็อกโกแลตเป็นไงบ้างฟินลืมโลกไปเลยละสิเสียงสดใสของวานดังเจ้แจ้วมาจากปลายสาย ฟินกับผีน่าสิผมสวนกลับเสียงสั่นพี่มันปัดทิ้งแถมยังด่ากราดว่าเกลียดเกเกลียดตุ๊ดไล่กูอย่างกับหมูหมา ปลายสายเงียบกริบไปสามวินาทีก่อนจะระเบิดเสียงออกมา ฮะไอพี่สายฟ้ามันพูดขนาดนั้นเลยเหรอวะ อีกอย่างมึงไม่ได้เป็นตุ๊ดไม่ได้ออกสาวมึงแค่รักผู้ชายมันผิดตรงไหนวะ เออ กูบอกแล้วไงว่าพี่มันใจร้ายผมกัดฟันพูดกูเจ็บใจว่าวาน กูอยากเอาเอาคืน กูอยากเห็นมันสยบแทบเท้ากู ใจเย็นใจเย็นนะเรนวานพูดอย่างจริงจัง ฟังนะแผนใส่ซื่อแผน take care แบบกุลสตรีผู้แสนดีใช้ไม่ได้ผลกับคนเถื่อนๆแบบพี่สายฟ้าหรอก โดยเฉพาะถ้าพี่มันมีกำแพงเรื่องเพศแบบนั้น แล้วกูต้องทำไงวะ แกต้องอ่อยขั้นสุดวานเน้นเสียงหนักแน่น ในเมื่อพี่มันบอกว่าไม่ชอบผู้ชาย แกก็ต้องทำให้พี่มันเกิดอารมณ์จนลืมไปเลยว่าแกเป็นผู้ชายต้องทำให้พี่มันกลืนน้ำลายตัวเอง ยังไงวะ เปลี่ยนการแต่งตัวซะเสื้อนักศึกษาตัวโคร่งๆน่าเอาไปเผาทิ้งพรุ่งนี้แกต้องใส่เสื้อที่มันรัดรูปหน่อย ปลดกระดุมสักสองเม็ดโชว์ไหปลาร้าขาวๆกางเกงก็เอาให้มันเน้นสัดส่วนนิดหนึ่งแล้วเวลาอยู่ใกล้ๆวานเว้นวรรคเหมือนจะบิ้วอารมณ์ ต้องหาจังหวะถึงเนื้อถึงตัวให้ได้มากที่สุด ผมนิ่งคิดตามภาพตัวเองในลุคเซ็กซี่ขยี้ใจผุดขึ้นมาในหัว เบียดได้เบียดชนได้ชนแกล้งล้มแกล้งเจ็บแกล้งสะดุดอะไรก็ได้ที่ทำให้ร่างกายแกไปสัมผัสกับร่างกายพี่มันให้กลิ่นน้ำหอมแกไปติดจมูกพี่มัน วานร่ายยาวเหมือนโค้ชสอนนักมวย ผู้ชายร้อยทั้งร้อยเจอขาวขาวเนียนๆมาดูนี่ใกล้ๆต่อให้ปากบอกว่าเกลียดร่างกายมัน ก็ต้องตอบสนองบ้างแหละวะ รอยยิ้มไร้กาจค่อยๆปรากฏขึ้นบนมุมปากของผมความแค้นที่สุมอยู่ในอกเริ่มเปลี่ยนเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีในการขับเคลื่อนแผนการใหม่ ใช่ พี่สายฟ้าอาจจะเกลียดขี้หน้าผมแต่ผมมั่นใจในรูปร่างหน้าตาของตัวเองตอนนี้ผมจะใช้ร่างกายนี้แหละปั่นหัวพี่ให้คลั่ง ได้ผมตอบรับเสียงแข็งจัดมาเลยวาน พรุ่งนี้กูจะจัดเต็ม เยี่ยมพรุ่งนี้เจอกันที่คณะ ผมวางสายแล้วเดินไปหยุดที่หน้ากระจกบานใหญ่มองเงาสะท้อนของตัวเองดวงตาที่เคยเศร้าหมองตอนนี้ลุกโชนไปด้วยไฟแค้น หากชอบนิยายวายสนุกสนุกฟังทุกวันแบบนี้กด subscribe กดติดตามแล้วแชร์ไว้ได้เลยครับ
รักบนสายรุ้งที่สวยงามมีสีสันสดใสหลังฝนพรำ
ท่านผู้ฟังสามารถคอมเมนต์ติชมได้นะครับ
ทุกครั้งที่ได้มองตาเธอ
แอดมินจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อความสุขของผู้ฟังครับขอบคุณครับ
ใจฉันก็รู้สึกลมลายในความงาม บางครั้งรักก็เหมือนสีแดง ร้อนและเต็มไปด้วยความปรารถนา